สวัสดีค่ะ วันนี้เดียนขอเสิร์ฟเมนูน้ำพริกปลาย่างแซ่บๆอีกหนึ่งเมนูน้ำพริกแบบแห้งที่ทำง่าย เวลาทานคลุกกับข้าวให้ฉ่ำๆกินกับผักเคียงตามชอบฟินสุดๆ หรือทำแล้วเก็บใส่ในกระปุกไว้ทานได้นานๆยาวๆเลยจ้ะน้ำพริกเนี้ยมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ เดียนชอบมาก แต่ถ้าจะทำให้อร่อยถูกปากถูกใจ เราก็ต้องจัดเองเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เดียนนำสูตรมาฝากกันแล้ว ใครที่ชอบกินเมนูน้ำพริกต้องจัดเมนูนี้เลยนะจ๊ะ กดแชร์กันไว้ก่อนแล้วไปเตรียมวัตถุดิบเข้าครัวกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเตรียมปลาย่างกันก่อนนำปลาแห้งที่เตรียมไว้ลงไปย่างได้เลย ขั้นตอนนี้เพื่อให้ปลาของเราแห้งกรอบนะคะ คอยพลิกไปมาทั้งสองด้านนะจ๊ะ เมื่อหนังปลาแห้งกรอบสักหน่อยนำขึ้นได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปคั่วพริกกันค่ะ ใส่เกลือลงในกระทะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแห้ง พริกแห้ง คั่วส่วนผสมให้หอมเลยจ้ะ เมื่อเกิดกลิ่นหอมดีแล้วเรานำขึ้นไปพักไว้ก่อน ต่อไปคั่วกระเทียมกันค่ะ ใส่กระเทียมลงในกระทะ ตามด้วยหอมแดง คั่วส่วนผสมให้เกิดกลิ่นหอมเลยจ้า เมื่อกระเทียมและหอมแดงสุกเกรียมสักเล็กน้อย เราเตรียมไปตำกันได้เลย ขั้นตอนการตำใส่พริกที่คั่วลงในครก ตำให้พริกแหลกนะจ๊ะ เมื่อพริกแหลกดีแล้วใส่กระเทียมหอมแดงที่คั่วไว้ ตำส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วใส่ปลาย่างเลยจ้ะ แกะเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ จากนั้นตำส่วนผสมให้ละเอียดเข้ากัน เมื่อละเอียดเข้ากันดีแล้วใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก กะปิ น้ำเปล่าเล็กน้อย ตำส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง สีสันน่าทานมากทุกคน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็เสร็จแล้วง่ายไหมจ๊ะ จัดเสิร์ฟพร้อมทานค่ะเมนูน้ำพริกปลาย่าง เดียนเสิร์ฟพร้อมผักเคียงต่างๆตามชอบ เวลาทานใส่ลงบนข้าวสวยร้อนๆฟินไม่ไหวเลยทุกคน ผักจะช่วยตัดเลี่ยนทำให้เมนูน้ำพริกปลาย่างกินได้เรื่อยๆไม่มีเบื่อ ทำแล้วอย่าลืมแชร์รูปมาอวดเดียนกันด้วยนะจ๊ะ